ตอนนี้มารอขบวนธรรมดาที่ 284 จากจุกเสม็ดค่ะ เอาวิ่ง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  ปู่ติดเครื่องยนต์ น้าก็กำลังเข้ามา มาดูว่าเป็นอัลสตอมหมายเลขอะไร 4143 อัลสตอม โอ้ สวยเลย จอดซ้อนคันกับดาเวนพอร์ต หมายเลข 537 บาดา วันนี้พอมาถึงกรุงเทพโล่งเลย ถ่ายไกลๆก็สวยไปอีกแบบ เจ้าหน้าที่ปล่อยลม เจ้าหน้าที่กำลังไล่สับป้ายออก จะทำเป็นขบวน 283 ในวันพรุ่งนี้ต่อ เจ้าหน้าที่ประจำรถค่ะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่อยู่ท้ายขบวน เรียบร้อยแล้วค่ะ ออกเวร ปู่ 4023 กำลังติดเครื่อง เดี๋ยวจะเข้ามาในชานชาลาที่ 5 น่าจะรอทางหรือรอสัญญาณจากเจ้าหน้าที่เช่นกัน ปู่ GE 4023 เมื่อกี้สตาร์ทเครื่องอยู่ตั้งนาน แล้วก็พยายามที่จะเร่งเครื่อง และเข้ามาพ่วงริ้วขบวนธรรมดาที่ 284 ตอนนี้เข้ามาได้แล้วค่ะ กำลังถอยเข้ามาในชานชาลาที่ 5 พ่วงติดแล้ว พอพ่วงได้ปู่ลากเลย น้าออกไปด้วย ปูนำริ้วของ 284 เพื่อที่จะทำ 283 ในวันพรุ่งนี้ เข้ามาในชานชาลาที่ 8 เย็นๆไฟสวยเลย ฟู GE 4023 ช่วงนี้ก็มาทำสับเปลี่ยนในย่านสถานีกรุงเทพค่ะ 60 ปีแห่งการรถไฟแห่งประเทศไทย ไม่มีถอยเลย ยิ่งอยู่ยิ่งเก๋า ยิ่งทำงานยิ่งแรง เครื่องยนต์แรงทุกคันค่ะ ทั้งหมด 50 คัน รถดีเซลรางขบวนธรรมดาที่ 383 กรุงเทพฉะเชิงเทรา กำลังเข้ามาจอดเทียบในชานชาลาที่ 7 วันนี้จะนั่งขบวนนี้ไปลงที่หัวหมากค่ะ เดี๋ยวจะไปรอดักคีฮะ 183 ที่มาจากฉะเชิงเทรา เมื่อเช้านี้พลาดตอนเย็นก็เดี๋ยวแก้มือใหม่
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางกับขบวนรถไฟที่ 383 กรุงเทพปลายทางชุมทางฉะเชิงเทรา เที่ยวกำหนด
1247 โอ้ น่าจะเพิ่งออกวาระมา 1263 1235 1106 ลั่นมากค่ะ 383 ใส่ไม่ยั้งเลย แยกยมราช มาสวนที่ 5183 ที่มักกะสัน จอดแป๊บเดียวค่ะ วันนี้วันเสาร์ผู้โดยสารน้อย ขบวนรถดีเซลรางที่ 383 ทุ่ม 25 นาทีสถานีหัวหมาก โอ้ยสวนกับ รถไฟสายสีเหลือง นิด ๆ โอ้ก็นาน ๆ จะเจอที สวยงามค่ะ เดี๋ยววันนี้จะรอขบวนธรรมดาที่ 276 อ้าว สวนจริง ๆ โอ้ สวนสามขบวนเรามองไม่เห็น เดี๋ยววันนี้จะรอ 276 ค่ะ นานมากไม่ได้ถ่าย 276 เดี๋ยวมารอด้วยกัน ทุ่ม 48 นาทีค่ะ ขบวนธรรมดาที่ 276 กำลังเข้ามาในสถานีหัวหมาก เจ้าหน้าที่ออกมาแล้วค่ะ นานมากไม่ได้มาถ่ายขบวนนี้ เสียงเหมือนอัลสตอม อุ๊ย มีการยื่นเอกสารกันด้วย
ที่นี่สถานีหัวหมาก ผู้โดยสารมีความประสงค์
อัลสตอม 4133 ค่ะ โอ้ยังไม่เคยถ่ายได้เลย วันนี้ก็โชคดีมาก ๆ ได้ถ่ายนะอัลสตอม 4133 หลอดไฟหน้า LED ด้วย ใครที่คิดถึงขบวนธรรมดา 276 ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกค่ะ วันนี้ก็นำมาให้ได้ชมกันที่สถานีหัวหมาก เพราะถ้าไปรอที่หัวลำโพงคงไม่ไหว สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปแล้ว ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ